สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอยู่กับผมกาวิน5555กันอีกรอบครับวันนี้ครับเราจะมา react trailer Gotchard กันนั่นเองนะครับมาแล้วตัวนี้ ซึ่ง ผมก็จะมา react นะครับแบบครั้งแรกนะไม่เคยยังไม่ได้ดูเลยนะครับก็เก็บไว้มา react ในช่อง YouTube อยู่นะครับก็ ไม่เกินการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยนะครับขอรับคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่ามี spoil แน่นอน 100% โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ
錬金術。
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
それは金属や
มันช่างแวววาวเหลือเกินชุด
人間の肉体や魂をも精錬し、完全なる存在を錬成しようとする
ทำไมมันมีแบบเหมือนน้ำยาอะไรเยอะจัง
そんな錬金術によって
ก็มันเป็นแปรธาตุอะเนาะ
奇跡の人工生命体ケミー。
เฮ้ย
ケミーを
ขยับไปด้วย
101枚のライドケミーカード。しかし今その封印が
โอ้ไพ่มันเยอะจริง
解かれようとしていた。新番組仮面ライダーガッチャード。私立
นะโรงเรียนจริงๆด้วย พระเอกนะ
普通の高校生だった。今日までは。
ดูให้จบกัน
錬金術を学ぶ学校だよ。私も通ってる。
ある日突然、宝太郎は錬金術師を志す若者たちが集う錬金アカデミーに入学する。
誰誰や、今の誰？
一見平和に見える世界の裏で、錬金術師たちは世界の調和と繁栄のため研究を続けていた。
ตัวร้ายปะ
しかし運命の時は訪れる。
やっぱり完成してたんだね。
โอ้ my gosh
錬金術師の使命にかけて、ここは私が食い止める。
それなら俺も戦うよ。ケミーもクロウも絶対見捨てない。
そして託されたのは世界を崩壊から守る
รอบนี้มันฉีกแนวจัดอะ
今よりお前
ผมว่า
仮面ライダーだ。行くぜ、ホッパーチームライダー。
นี่ มาแล้ว ทาแปลงร่างมาไหม ทาแปลงร่างมาไหม เฮ้ยเอฟเฟกต์โคตรเท่ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเอฟเฟกต์ตอนแปลงร่างเท่จริงอันนี้ยอมรับเลย ปืน โอ้ my อือหือ เอ้ย
全てのケミーと仲間になる。それが俺の夢だ。
ケミーと仲間だと。笑えないジョークだ。
ไอ้นี่มัน
今、未完成の少年が大いなる道を歩み始める。
ชุดโคตรเท่เลยมองอีกทีรอบก็เท่ขึ้นเรื่อยๆมอไซค์
新番組Kamen Rider Gotchard、9月3日日曜午前9時、全国テレビ朝日系にてスタート。
ガチャ。
ก็จ้ะ โอ้ จบไปแล้วมันมีอะไรให้ดูเยอะเลยนะครับ งั้นคงต้องย้อนไปหน่อยนิดหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือพระเอกนะครับเป็นนักศึกษาจริงๆด้วยนะครับโฮทาโร่อิจิโนเสะนะครับซึ่ง หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็หน้าตาพระเอกมาแล้วนะครับแล้วดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะมีความแตกต่างจากพวกหน่อยนะครับทำให้ถูกล้อเลียนในชั้นเรียนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาทางแล้วนางเอกก็คือคนนี้นะครับซึ่งนางเอกคนนี้อาจจะเป็นคนที่คอย support พระเอกนะถึงพระเอกจะโดนล้อเลียนก็ตามนางเอกก็ยังช่วยเหลือให้กำลังใจพระเอกนั่นคือสิ่งที่ผมเดาไว้นะครับจากนั้นนะครับเหมือนนี่จะเป็น Hopper 1นะครับหรือ Hopper 1นั่นเองครับซึ่งทำไมมันเล็กขนาดนี้นะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบ มันจะใหญ่ตัวเท่าคน เพราะว่าถ้าย้อนไปถึงเบลดนะครับก็คือ Change Beetle หรือการ์ดหลักของเบลดนะครับที่ใช้แปลงร่างตัวก็ไซส์เท่ามนุษย์ เลยนะครับ ซึ่งเหมือนรอบนี้นะครับชามี่ตัวนี้หรือ Hopper One นะครับจะเป็นตัวดีนะครับก็คือจะไม่ทำร้ายพระเอกแล้วเหมือนนางเอกแต่งตัวอย่างนี้ไม่รู้นางเอกเขาเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> คือนางเอกเขาไม่รู้เพราะว่าเหมือนจะในนี้ใน trailer นะครับจะช่วยเห็นถึงว่านางเอกเนี่ยอยู่ในองค์กรอะไรสักอย่างนะครับเหมือนอุลตร้าแมนเลยครับผมถึงบอกว่ามันเหมือนฉีกทางไปหน่อยนะครับ อะไรประมาณนั้นหรือว่านางเอกไม่ใช่คนก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งได้แต่อันนี้ผมก็เดามั่วๆเอานะครับซึ่งองค์กรนี้จะเป็นเหมือนแบบห้องแลบให้ทดลองอะไรนะครับแล้วก็จะมีสมาชิกอยู่ พอหลายคนพอใช้ได้ครับแล้วก็จะมีแหวนวงนี้นะครับซึ่งไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันแล้วเกี่ยวอะไรกับพลังของก็อตชาหรือเปล่า นะครับแต่คือเท่าที่เห็นใน trailer นะครับเหมือนแหวนนี้จะมีพลังอะไรสักอย่างที่สามารถใช้ต่อสู้ได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าคนในองค์กรก็มีแหวนวงนี้เหมือนกันนะครับอยู่บางคนคนนี้อาจจะเป็นแม่พระเอกนะครับก็อาจจะเป็น แบบมีบทอะไรอย่างนี้ก็ เดี๋ยวต้องดูในอนาคตนะครับ คนคนนี้นะครับให้ผมเดาอาจจะเป็นตัวร้ายซึ่ง ผมว่าแหวนนี่วงที่เขาใส่เนี่ยไม่ใช่สีฟ้าใช่ไหมแต่ยังสัญลักษณ์เกี่ยวกับก็อตชาแต่เป็นสีแดงก็มีสิทธิ์ที่ว่าเขาจะเป็น ไรเดอร์คนอื่นในอนาคตก็เป็นได้แต่ถ้าให้ผมเดาตอนนี้ก็น่าจะเป็น ตัวร้ายนะครับ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นตัวร้ายแบบจริงๆด้วยนะครับน่าจะไม่รู้ว่าเป็นตัวร้ายแบบตัวร้ายหลักน่าจะอย่างนั้นนะฮะแต่ที่ผมตกใจคือแม่งเอาเด็กมาเป็นตัวร้าย <laughs> คือมันไม่ควรคือมันควรหรือมันไม่ควรแต่คือแบบมันก็ดูใหม่ดีที่ ตัวร้ายจะเป็น ผู้หญิงทั้งแก๊งเลยเพราะครั้งก่อนมันเหมือนไม่ค่อยมีตัวร้ายเท่าไหร่ถึงจะคิดว่า อาจามาโตะ ก็เป็นตัวร้ายแต่ถ้าย้อนไป revise แล้วก็คืออากิเลล่าแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่แบบผู้หญิงทั้งแก๊งอะไรอย่างนี้นะรอบนี้ก็อาจจะมาแปลกๆหน่อยรู้จัก costume แล้วก็อาจจะเป็นแนวประมาณแบบ อียิปต์อย่างนี้ป่ะแต่ถ้าให้ผมจำไม่ผิดมันมีการ์ดหนึ่งที่แบบเป็นทรงคล้ายๆอย่างนี้อยู่นะครับให้ผมขึ้นรูปให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นชายมี่ตัวแรกที่ก็อตชาจะต้องเผชิญหน้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชายมี่คามากิรินะครับก็คือเป็นตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองดูจากที่ก็อตชาผนึกมันนะครับตอนที่สู้ ชนะมันได้นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นสภาพการ์ดตอนยังไม่ผนึกนะครับ ก็คือจะเป็นสภาพแบบนี้เลย ก็ อันนี้จะเหมือนเบลดไหมก็ จะเรียกเหมือนก็ได้นะเพราะว่า ถ้าเป็นเบลดก็คือ undead เข็มขัดจะแตะใช่ไหมแต่มันจะยังนอนอยู่ที่พื้นอยู่ถ้าไรเดอร์ไม่ปาการ์ดมันก็จะอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆแต่อันนี้เหมือนพอมันตายปุ๊บมันจะกลายเป็น กลมๆ <laughs> แล้วก็ลอยไปเข้าการ์ดไม่รู้ว่า ตัวไรเดอร์เนี่ยจะต้องชูการ์ดหรือเปล่ามันถึงจะกลายเป็นกลมๆนั้นมาใส่แต่ก็ จากผมว่าในเบลดเท่กว่านะที่การโยนการ์ดไปให้ทิ่มโดน undead นะแล้ว undead ก็จะอยู่ในการ์ดแล้วการ์ดก็กลับมานะครับรู้สึกว่าเบลดเท่กว่าแต่ก็ประมาณนี้ก็ผมก็พอใจอยู่นะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบการ์ดนะโปรดติดตามตอนต่อไป